สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าว
Have a News Day เวลาเพลินข่า ว
วันนี้อยู่กับเจน่าเจน่าเลนพาเมลี่ค่ะ
และผมแบงค์ธนบัตรลิ้มธนสารครับคุณผู้ชมตามข่าวสารพร้อมกันกับเราสองคนเช่นเคยครับข่าวแรกวันนี้ว่าด้วยเรื่องของการเกษตรหรือว่าปศุสัตว์ครับง่ายๆก็คือการเลี้ยงสัตว์เนาะเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงปลาอันนี้ใช่หมดเลยแต่วันนี้พิเศษไปกว่านั้นคุณผู้ชมครับเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปชมการทำฟาร์มเลี้ยงจิ้งหรีดกัน
อ่ะ ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ จิ้งหรีดภาษาอังกฤษคือ crickets
Crickets
ใช่ค่ะ และฟาร์มจิ้งหรีดแห่งนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดชัยนาทค่ะ เจ้าของนะคะเขาเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ เป็นอาชีพเสริม แล้วก็ส่งไปขายที่ต่างประเทศด้วยค่ะ ส่วนเทคนิคในการเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ จะเป็นยังไงไปติดตามชมเรื่องราวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
หลังจากที่ลงมือปลูกมะนาวในการเริ่มต้นทำการเกษตรมาแล้ว นายณัฐชพงษ์รักศรีหรือนันวัย 45 ปีผู้พี่ และนายธนเดชชัยพัฒน์รัตนา หรือก๊อฟวัย 33 ปี ญาติผู้น้อง ก็เลยชักชวนกันลงทุนเลี้ยงจิ้งหรีดต่อ ในพื้นที่ประมาณ 10 ไร่ ที่ตำบลวังไก่เถื่อน อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทค่ะ โดยตั้งเป้าแปรรูปและส่งออกต่างประเทศ เพราะว่าเป็นสัตว์ที่มีโปรตีนสูง ทำให้เป็นสินค้าที่ตลาดต่างประเทศต้องการค่ะ ทั้งกอล์ฟและนันบอกว่าอาชีพการเกษตรเป็นอาชีพที่สามารถสร้างความมั่นคงได้ค่ะ เลยร่วมกันศึกษาหาลู่ทาง และเลือกที่จะเลี้ยงจิ้งหรีด เพื่อจะได้ทำเป็นอาชีพที่2 ควบคู่ไปกับการทำงานประจำ โดยนำเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการบริหารจัดการภายในฟาร์ม ทั้งการวิดีโอคอล การใช้ระบบกล้องวงจรปิด ระบบตรวจวัดอุณหภูมิและความชื้นในโรงเรือนแบบเรียลไทม์ และทำให้ฟาร์มได้มาตรฐาน GAP สินค้าที่ได้ก็เลยเป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ
มี2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเราเลี้ยงแล้วเราส่งให้กับโรงงานในการผลิตแปรรูปส่งออกอันที่2คือเรามีการผลิต นะครับในส่วนของจิ้งหรีดกระป๋องของเราขึ้นมาด้วยนะครับณปัจจุบัน
อืม แล้วผลตอบรับเป็นไงครับใน
ผลตอบรับก็ค่อยๆดีครับค่อยๆดีค่อยๆเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะครับ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะ ทั้งนันและกอล์ฟก็พร้อมจะถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ที่สนใจค่ะ เพื่อจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสร้างอาชีพใหม่ให้กับหลายๆคนในช่วงที่ต้องตกงานจากโควิด-19 ค่ะ
คุณผู้ชมครับจริงๆการเลี้ยงจิ้งหรีดไม่ได้ยากจนเกินไปนักนะครับเพียงแค่เราทำสภาพแวดล้อมให้ดีจิ้งหรีดก็จะแข็งแรงไม่ตายง่ายรวมถึงการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยก็จะทำให้เราดูแลง่ายขึ้นนะครับรวมถึงได้ผลผลิตที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยจิ้งหรีดเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแมลงเงินล้านเลยนะ
อืม ใช
ค่ะเพราะว่าเป็นตลาดที่เติบโตแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ
่
จากเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะคะ ไปต่อกันที่เรื่องของการปลูกผักค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปดูโครงการปันผักปันสุขนะคะ ของวัดบางคนทีในจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ที่นี่นะคะ พระและญาติโยมเนี่ยได้หันมาปลูกผักนะคะ ไว้กินเพื่อลดค่าใช้จ่ายในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ค่ะ เรื่องราวของโครงการนี้จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ก็ท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน
พืชผักสวนครัวหลากหลายชนิด ถูกจัดวางไว้เป็นชุดๆ เตรียมแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน ที่พากันมาเข้าแถวภายในวัดบางคนทีใน เพื่อรอรับผักปลอดสารพิษกลับไปรับประทานที่บ้าน ในโครงการปันผักปันสุข ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติต่อเนื่องมา 2 ปีแล้ว หลังเกิดภาวะวิกฤตโควิด-19
ค่ะมาเลยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะทางพช.
นอกจากพืชผักสวนครัวยังมีข้าวสาร อาหารแห้ง และไข่ไก่ ซึ่งเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลบางคนที วัดบางคนทีใน และประชาชนภายนอกที่ต้องการนำมาร่วมแบ่งปันในกิจกรรมที่จัดขึ้นทุกวันศุกร์เว้นศุกร์ของแต่ละเดือน ปันผักปันสุข ถือเป็นผลผลิตของส่วนรวม และแบ่งปันให้กับผู้คนทั่วไป รวมถึงคนที่มีรายได้น้อย สามารถมาเก็บผลผลิตไปบริโภคได้ เพื่อช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือน เป็นการแสดงออกถึงความช่วยเหลือเกื้อกูลกันของคนในพื้นที่ ส่งผลให้เกิดความรัก ความสามัคคี การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กันและกัน
ของที่ได้รับ ทุกวันศุกร์ที่เขาเอามาแจกเนี่ยมันมีประโยชน์ อย่างที่แน่ๆเลยเอากลับไปทำกับข้าว ทำของกินในบ้านได้
ในเริ่มแรกเดิมทีนั้น เราตั้งโครงการเป็นผักสวนครัวรั้วกินได้ คือใช้พืชผักสวนครัวมาทำเป็นไม้ประดับ ในวัด คือดูก็ได้และนำไปทานก็ได้ สามารถแจกจ่ายให้โยม ไปเป็นอาหารประกอบอาหารที่บ้านก็ได้ รวมถึงสนับสนุนให้กับโรงเรียนเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียน แต่พอมาภายหลังในช่วงยุคที่โควิดระบาด ก็ เราได้ทำการขยายผลคือปลูกพื้นที่เพิ่มพื้นที่ในการปลูก เพื่อให้เป็นความมั่นคงทางอาหารให้กับชุมชน บางคนเอาพริกไปสัก 2-3 ต้น มะเขือไปสัก 2-3 ต้น เมื่อเขาเหลือกินในครอบครัวตัวเองแล้ว เขาสามารถ แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงด้วย จะเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และเป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชนด้วย
หยอดลงไปลูกแล้วก็เวลาต้นกล้าออกมาแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องถอด
โครงการปันผักปันสุข นอกจากจะเป็นเครื่องมือในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้าน ยังเป็นงานอดิเรก และเป็นพื้นที่เรียนรู้สำหรับเด็กๆอีกด้วย
ไหม
ความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนทำให้พื้นที่แห่งนี้มีผักกว่า100 ชนิดที่มีทั้งผักกึ่งสวนครัวและผักสมุนไพรโดยจะเน้นปลูกพืชล้มลุกและผักอายุสั้นเพื่อสามารถเก็บรับประทานได้ทุกวัน ส่วนการดูแลจะมีทุกส่วนเข้ามาช่วยกันทั้งพระทั้งคนในชุมชนที่อาสาเข้ามาช่วยโดยไม่มีค่าจ้างเพราะผลผลิตที่ออกมาก็จะเป็นของชุมชนทั้งบ้านวัดโรงเรียนใครจะทานอะไรก็สามารถเก็บเอาไปทำอาหารเลี้ยงครอบครัวครอบคลุมกว่า300ครัวเรือน
คือชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนเนี่ยเข้ามาเก็บได้ทุกวัน ส่วนบางวันมีเหลือเยอะ ก็จะแบ่งให้กับโรงเรียนเอาไปประกอบอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียน อย่างบ้านไหนที่พระท่านดูแล้วญาติโยม ทุนทรัพย์น้อยท่านก็จะผักตัวนี้ไปให้โยมเหล่านั้น ได้เอาไปประกอบอาหารในครอบครัวได้
ในอนาคตนะคะเราดูแล้วในเรื่องของ ครัวชุมชนเนี่ยเราไม่ห่วงแล้วเพราะทุกคนทุกบ้านเนี่ย ปลูกผักกินเองได้
เมื่อชุมชนมีความมั่นคงทางอาหาร กลุ่มคนทำงานวัยหนุ่มสาวที่เคยออกไปใช้ชีวิตต่างถิ่น ก็เลือกที่จะกลับมาบ้านเกิด เพื่อสืบทอดอาชีพของครอบครัว แม้จะสร้างรายได้ไม่เป็นกอบเป็นกำ แต่ก็สามารถอยู่แบบพอมีพอกิน และมีความสุขได้โดยไม่ต้องดิ้นรน
โอ้โฮก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนหนึ่งนะคะที่ทั้งวัดแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยได้ใกล้ชิดแล้วก็ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดทุกวัดทำได้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ นอกจากจะประหยัดมีอาหารที่ปลอดภัยกิน
ค่ะ
ก็ยังทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้มามีกิจกรรมร่วมกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้อีกด้วย
ใช่
ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยครับ
ดีมากๆเลยล่ะค่ะเอาละค่ะช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะติดตามนะคะรายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวได้ทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะและสามารถรับชมรายการของเรานะคะผ่านทางเว็บไซต์ www.altv.tv ค่ะ
ฝากโซเชียลมีเดียของเราทุกช่องทางด้วยครับคุณผู้ชม Facebook และ YouTube /ALTV4 แอดเป็นเพื่อนกันได้ผ่านทาง LINE @ALTV4 และถ้าเกิดคุณผู้ชมมีข้อความแนะนำติชมรายการกันอีเมลมาหากันได้ครับ haveanewsday@altv.tv วันนี้แบงค์และเจนน่าลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย